กรดน้ำส้มยางหรือกรดฟอลิกที่ผสมอยู่ในถังน้ำภายในสวนยางพาราแห่งนี้ผู้บุกรุกแผ้วถางป่านำมาใช้เป็นส่วนผสมเพื่อเร่งให้ยางแข็งตัวเร็วขึ้นกำลังไหลลงลำธารที่ชาวบ้านท้ายน้ำภายในผืนป่าอุทยานเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรด้านทิศเหนือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่สามารถนำน้ำมาอุปโภคบริโภคได้เนื่องจากมีสารพิษเจือปนอีปล้องห้วยไก่คูค้อเหมืองใหญ่เอี้ยงเป็นลำธารที่ได้รับผลกระทบจากการปล่อยสารเคมีนี้และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
เป็นกังวลอยู่นะเรื่องป่าต้นน้ำคลองท่าแซะเนี่ย แล้วต้นน้ำสายอื่นก็เหมือนกันมันมีห้าสาย กูคอยายเอี้ยงท่าแซะอีปล้องห้วยไก่นะแต่มันเป็นมันมีน้ำคือน้ำมีมลพิษหมดแล้วส่วนมากนะมีสายนี้สายเดียวคลองท่าแซะนี่ไม่มีมลพิษ
ลำธารท่าแซะเป็นหนึ่งในห้าลำธารในพื้นที่ป่าเสด็จในกรมที่ยังไม่มีสารพิษเจือปนแต่สิ่งที่น่ากังวลเมื่อลำธารสาขาเหล่านี้จะไหลมารวมกันกลายเป็นแม่น้ำท่าแซะที่หล่อเลี้ยงชาวชุมพรและประจวบคีรีขันธ์ นอกจากปัญหาป่าไม้ที่กำลังจะหมดไปนะครับอีกหนึ่งปัญหาที่เห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือการปล่อยของเสียหรือสารเคมีลงแม่น้ำต้นสายซึ่งผู้ที่จะได้รับผลกระทบคือผู้ที่อยู่แม่น้ำปลายสาย ปัญหานี้หากไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยังคงปล่อยให้นายทุนเข้ามารุกผืนป่าและเข้ามาปล่อยสารเคมีในแหล่งน้ำธรรมชาติจะทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพจากสารพิษตกค้างซึ่งชาวบ้านรู้ชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นกับตนเองในอนาคตจึงมีการเสนอให้จัดตั้งสหกรณ์น้ำดื่มขึ้นมาบริหารจัดการและดูแลแหล่งน้ำกันเองในพื้นที่เพื่อพิทักษ์ผืนป่าต้นน้ำและดูแลคุณภาพของแหล่งน้ำธรรมชาติให้ปลอดจากสารพิษ
ตั้งเป็นองค์กรสหกรณ์หมู่บ้านทุกจุดที่ว่ามีป่าต้นน้ำเนี่ยให้สร้างคุณค่าของน้ำให้เป็นเป็นน้ำดื่มเลยเป็นในเชิงพาณิชย์ขึ้นมาให้สังคมจุดนั้น ได้รับประโยชน์นะแล้วเขาจะรักษาโดยธรรมชาติเลย
การร่วมมือของคนในชุมชนเพื่อรักษาป่าต้นน้ำแห่งนี้เอาไว้เป็นหนทางเบื้องต้นณเวลานี้ที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจในการสร้างจิตสำนึกเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเขาทั้งในปัจจุบันและในอนาคตแต่ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหานี้อยู่ที่นายทุนเข้าไปกอบโกยหาผลประโยชน์จากผืนป่าแห่งนี้หากยังเดินหน้าต่อโดยขาดสามัญสำนึกไม่เพียงผืนป่าต้นน้ำที่จะถูกทำลายแต่หมายรวมถึงอีกหลายชีวิตที่ถูกแขวนไว้กับน้ำมือของนายทุนเหล่านี้อีกด้วย ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus